เพิ่งผ่านวันครบรอบแต่งงานปีที่เจ็ดมาแต่นางเอกสาวมาร์กี้ราศีกลับสารภาพว่าทั้งตนเองและสามีป๊อกพสันกรลืมเหมือนกันทั้งคู่โชคดีที่ได้แฟนคลับแท็กมาเตือนอีกทั้งยังเผยว่าสามีชอบกำตดมาให้ดมลั่นผู้ชายหล่อๆเป็นเหมือนกันไหมอ่านข่าวต่อมาร์กี้ราศีเล่าหาพากันลืมวันครบรอบหลังแต่งงานชีวิตเปลี่ยนหลายอย่างโดยเฉพาะต้องดมตดสามี ที่จริงวันนั้นจำไม่ได้ทั้งคู่พี่ป๊อกก็ลืมกี้ก็ลืมที่จำได้เพราะแฟนคลับแท็กมาและเรานั่งอยู่ด้วยกันพอดีก็เลยหันไปคุยกันว่าลืมไปเลยครบรอบเจ็ดปีงงกับพฤติกรรมสามีที่ชอบกำตดให้ดมคือฉันรำคาญผู้ชายมากไม่ใช่แค่พี่ป๊อกอย่างเดียวแฟนเพื่อนคนอื่นเนาะก็ทำอย่างณเดชน์ของยาย่าด้วยผู้ชายทำไมชอบทำแบบนี้เราไม่เข้าใจคนหล่อเป็นแบบนี้ทุกคนไหมวันแรกที่เขาทำคือเราแค่คิดว่าคนอะไรถึงคิดจะกำแล้วมาปล่อยทำไมถึงไม่ผายลมไปเลยทำไมถึงขั้นต้องกำไว้หรือกลัวมันไปไม่ถึงที่แต่เราก็ขี้เกียจถามเขาแล้วแต่เขาเคยส่งผลวิจัยมาให้ดูนะบอกว่าการดมตดจะทำให้อายุยืนไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันก็บอกว่าจะจ้าแต่เป็นไม่เป็นก็จะไม่ได้แล้ววันครบรอบทุกวันนี้ก็ยังดมอยู่เรื่อยๆเลยใจเราก็อยากเอาคืนมากแต่เรากลัวไม่สวยก็คงต้องดมไปเรื่อยๆชินแล้วทุกวันนี้ลูกชายก็ทำตามนะกามาให้หนูดดมเขาคงเห็นพ่อทำแล้วเขาก็ทำตามก็บอกว่าอย่านะเลือกในสิ่งดีนะ